คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปเลี้ยงจบฝึกงานนะครับผม พวกพี่ๆพนักงานเขาเนี่ยคือเหมือนแบบว่าเออให้แบบเออมีเลี้ยงอะไรไหม ตกบัตรครั้งสุดท้าย ห้าโมงตรงเป๊ะเลย
มึงถ่ายใช่ไหมน่ะ มาเราถ่ายให้ วันนี้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงฉลองน้องฟุกอ่าฝึกงานวันสุดท้าย ฝึกมาอยู่กับเราปีหนึ่งแล้วนะครับ
ได้อะไรบ้าง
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 ได้อะไรบ้างสิบปีหนึ่งฝึกงานกับดีพร้อมโซลาร์เซลล์
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ขอรับเข้าสู่ช่องฟุกเทคอยู่กับผมฟุกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิป vlog อ่ะงงดีว่าทำไมคลิป vlog มานั่งหน้าคอม คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปเลี้ยงจบฝึกงานนะครับผม พวกพี่ๆพนักงานเขาเนี่ยคือเหมือนแบบว่าเออให้แบบเออมีเลี้ยงอะไรไหมอะไรเงี้ย ซึ่งตอนแรกผมก็แบบมันก็เกรงใจอยู่อะ <laughs> ก็คือวันที่อัดคลิปอยู่เนี่ยก็คือเป็นเป็นวันแบบใกล้จบฝึกงานแล้วนะ คือพรุ่งนี้ก็คือวันสุดท้ายที่ผมจะฝึกงาน คือปกติแล้วคือผมเป็นคนหนึ่งเลยนะที่ไม่ค่อยได้เข้าสังคมนะครับผม ผมเป็นคนที่แบบเก็บตัว คือช่วงก่อนที่ผมจะมาฝึกงานน่ะ เมื่อย้อนไปเมื่อปีที่แล้วเลยนะ ช่วงก่อนที่ผมจะมาฝึกงานน่ะ คือผมเป็นคนหนึ่งเลยที่คบค้าสมาคมกันน้อยมากอะ อ่ะ มีเอาง่ายๆคือมีเพื่อนน้อยอะ เพื่อนที่แบบสนิทแบบสนิทมากกันจริงๆก็จะเป็นเพื่อนที่แบบว่าเล่นเกมด้วยกันอะ อ่ะ แต่พอแบบเรามาอยู่ในมันอยู่ในช่วงที่แบบว่าเราฝึกงานแล้วเนี่ย คือมันก็ต้องแบบปรับตัวแบบให้เข้ากับอ่าที่ทำงานเขาอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ช่วง คือมันก็แบบว่าจัดการกับความรู้สึกได้ค่อนข้างยาก เพราะผมเป็นคนหนึ่งเลยที่เวลาโดนบ่นอะไรแล้วอ่ะ คือผมจะเป็นคนหนึ่งเลยที่แบบซึมอ่ะ เออ คือโดนบ่นโดนด่าทีนี่คือแบบซึมเลย แล้วก็แบบ คือมันก็ท้อ <laughs> เราก็ต้องสู้ไง เออ เราก็ต้องแบบพยายามแบบปรับตัว พยายามแบบพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆวันหนึ่งเขาก็แบบเออหันมาชมเราอะไรเราบ้างอะไรเงี้ย คือผมก็ไปขอพ่อขอแม่แล้วเนาะ ไปขอ คือพ่อแม่ผมเนี่ยก็อนุญาตให้ไปนะครับ แต่ว่าคือห้ามกินเหล้า เพราะกลัวว่าแบบเออจะกลับบ้านไม่ได้ไง เพราะผมอะขับรถด้วยไง ขับรถคนเดียว <laughs> คือความรู้สึกเลยนะ ที่ได้มาฝึกงาน รู้สึกว่าโอเคมากเลย ครับ คือพวกพี่ๆเขาก็เป็นกันเองอะ คือฝึกมาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีมาเนี่ย ผมก็รู้สึกได้เลยว่ามันเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ จากเป็นคนที่แบบว่าขี้อายไม่ค่อยกล้าพูด ตอนนี้ก็แบบเออเริ่มกล้าพูดอะไรบ้างละนะครับ คือใจจริงๆก็อยากจะฝึกต่ออยู่แหละ แต่แต่แบบมันสองจิตสองใจอ่ะ อ่ะ อย่างแรกเลยก็คืออีกใจหนึ่ง รู้สึกว่าเป็นห่วงน้องผู้หญิง น้องผู้หญิงคนนั้นน่ะถ้าใครได้ดูคลิปที่ผมเซอร์ไพรส์น้องเขาอะก็คือจริงๆแล้วคือผมก็แบบแอบประทับใจในตัวน้องเขานะคือน้องเขาเป็นคนที่แบบว่าเออทำให้ผมมีความสุขอะคือน้องเขาอะมาฝึกงานในช่วงที่ผมโดนแฟนบอกเลิกพอดีอะ เหมือนน้องเขาแบบพยายามให้ผมแบบรู้สึกแบบดีขึ้นมาได้อะถ้าถ้าผมรู้สึกแบบหายซึมเศร้าขึ้นมาได้อะ ก็น่าเสียดายนะ <laughs> พรุ่งนี้ก็ พรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของวันฝึกงานเนาะก็คิดว่าแบบจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วอะ ส่วนอีกใจหนึ่งนะครับผมเนี่ยมีงานที่ต้องทำอีกอะก็คือเรื่องของโปรเจกต์ แล้วก็ทำ present สองไฟล์ก็คือเป็นไฟล์โปรเจกต์กับไฟล์ฝึกงาน
Okay.
คือผมยังไม่รู้เลยว่าอาจารย์จะ บอกตอนช่วงสอบวันไหนนะ คือแบบก็ต้องรอเหมือนตัวผมเองมันไม่พร้อมจะเดินอนาคตข้างหน้าเลย โอเค เดี๋ยวไว้ตัดไปตอนช่วงที่ทำงานแล้วกัน
ตอกบัตรครั้งสุดท้าย อื้อหือ ห้าโมงตรงเป๊ะเลยเว้ย เวลาผ่านไปไวครับ
อืมพี่ฟุก
อะไร
ไม่มีอะไร หุ้ยดอกอะไรอ่ะ
โหมองแทบไม่เห็นเลยโอเคเดี๋ยวตัดไปตอน ร้านปิ้งย่างแล้วกัน โอเคตอนนี้ถึงหน้าร้านที่จะกินหมูกระทะแล้วนะโอเคครับ เฮ้ยผมมือก่อน
ได้ดูด้านยังที่ว่ากินมาม่าน่ะ
มึงถ่ายใช่ไหมน่ะ มาเราถ่ายให้
เยอะ
อันนี้
ปิ๊กไอ้ปิ๊กไม่ได้มาปิ๊กไปบ้านเมีย
อันนี้อันนี้ช่างช่างกล้องนะครับ อ่าที่ที่ฝึกงาน อ่า
อ่ามาแล้วครับ
อ่ามาแล้วครับ
มาแล้วครับมา
นี่พี่ใหญ่พี่ใหญ่สุดของวงการมาแล้วครับแล้วรายงานตัวหน่อยนะครับ
ตัวก็ใหญ่ เจ๊กปากน้ำปู
อันนี้อันนี้ช่องช่องของน้องฟุกนะครับ อ่า
ฟุกอะไรนะชื่อช่องอะไรนะ
โฟเคอร์เทน ฟุกกระเทนเหรอ อ๋อโฟกระเทน
โฟกัสเท
อ่าสองคนนี้เขาจะชอบอยู่ด้วยกันนะครับเพราะว่าเขานอนด้วยกันบ่อย เวลาเมียเขาไม่อยู่เขาจะเผลอเขาจะไปนอนด้วยกันนะครับ
แอบแซบครับแอบแซบ
อะไรวะ
แค่วันเดียวก็เป็นเรื่องเป็นราวแล้ว ขอน้ำซุปหน่อย
วันนี้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงฉลองน้องฟุกอ่าฝึกงานวันสุดท้าย ฝึกมาอยู่กับเราปีนึงแล้วนะครับ
ได้อะไรบ้าง
ได้อะไรบ้าง
อะไรบ้าง
ได้อะไรบ้างสิบปีหนึ่งฝึกงานกับดีพร้อมโซลาร์เซลล์
ได้เยอะ
เอาได้เยอะ <laughs> ช่วงนี้เราก็กินเบาๆไปก่อน เดี๋ยวมีอีกรอบนึง เราจะพาน้องๆน้องฟุกไปเปิดหูเปิดตาหน่อย
ตอนนี้ก็ทยอยกินกันเสร็จน่าน่าจะเกือบหมดแล้วนะ โอเค ตอนนี้ก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วล่ะ
เปิดช่างยนต์ พี่โอไปไหม
โอเคหลังจากนี้ก็จะถ่ายไม่ได้นะ เพราะว่าติดกฎ YouTube เนาะเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีหนึ่งที่บ้านนะครับ
เป็นไงบ้างนะครับสำหรับคลิป vlog ในคลิปนี้นะ ก็เป็นคลิปที่แบบว่ายาวหน่อย ว่าผมก็อยากจะ moment ช่วงเวลาดีๆนี้ไว้นะ เพราะว่าแบบมันหาได้ยากจริงอะ ผมก็ต้องขอบคุณ พี่ๆพนักงานทุกคนด้วยนะ แล้วก็รุ่นน้องที่มาฝึกงานด้วยกันเนี่ยนะ เออ ที่แบบมาออกกล้องด้วยอะไรเงี้ย พวกพี่พนักงานเขาเนี่ยก็ต้องขอบคุณด้วยนะกันนะครับ ที่แบบอ่ามอบความรู้นะครับ แล้วก็แบบว่าสอนทักษะนะในการทำงานนะครับ อย่างรุ่นน้องที่ทำงานด้วยกันเนี่ยก็ขอบใจมากนะที่แบบเออทำให้พี่มีความสุขอ่ะ อ่ะ คือ มันแบบมันลืมเรื่องเศร้าไปหมดเลยอ่ะมันเหมือนสมองมันแบบปลอดโปร่งมากอะเออ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามารับชมด้วยกันนะ ถ้าหากคุณผู้ชมชอบเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บายครับผม บ๊ายบาย